สวัสดีครับพี่น้องลูกค้านาทุกคนนะครับมาแล้วนะครับโค้งสุดท้ายนะครับป้อมลำดวนนะครับงวดวันที่30เดือน12ปี63นะครับว่ามัน ได้ตัวอะไรบ้างครับมาดูนะครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่30เดือน12ปี63นะครับ ป้อมลำดวนให้นะครับบนนะครับ1 3 1 1 3 7 1 3 6 1 4 1 1 4 7 1 4 1นะครับผม มาดู2ตัวนะครับ3 1 3 7 3 2 4 1 4 7 4 2ครับ เรามาดู2ตัวล่างนะครับป้อมลำดวนนะครับคนนี้ให้นะครับ65กับ69นะครับ2ตัวล่างนะครับป้อมลำดวนให้นะครับ2ตัวล่างนะครับ65กับ69นะครับ มาดูเด่นนะครับเด่นบนนะครับ เด่นบนงวดนี้นะครับป้อมลำดวนให้นะครับ147 142 2ตัวก็47กับ42นะครับ เด่นบนนะครับ147 142นะครับ2ตัวก็47กับ42นะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับเราแค่ แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาดูเด่นล่างนะครับ เด่นล่างนะครับ65นะครับ69นะครับผม เด่นล่างงวดวันที่30เดือน12ปี63นะครับป้อมลำดวนให้นะครับ69นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ